เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ส่งผลให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตเป็นแบบ New Normal จึงทำให้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ การทำงานที่บ้าน การซื้อสินค้าออนไลน์ นอกจากนี้ผู้คนเจเนอเรชันใหม่ในปัจจุบันยังมีความกล้าคิดกล้าแสดงออก อิสระ ใส่ใจเรื่องสุขภาพ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากธรรมชาติ และเปิดกว้างทางค่านิยม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศสภาพ แฟชั่น เสื้อผ้า หน้าผม ซึ่งเทรนด์การเปลี่ยนสีผมและสีปาก เป็นอีกหนึ่งแฟชั่นที่ผู้คนนิยม และมีแนวโน้มที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคต ปัจจุบัน ตลาดเครื่องสำอางแต่งสี เป็นตลาดใหญ่รองมาจากเครื่องสำอางบำรุงผิว และเส้นผม แต่สีที่ใช้ในปัจจุบันส่วนมาก ได้มาจากแร่ หิน หรือจากการสังเคราะห์ทางเคมี ซึ่งมักก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม สีจากธรรมชาติจึงเป็นที่นิยมมาก โดยเฉพาะสีจากพืชและจุลินทรีย์ แต่อย่างไรก็ตาม สีที่ได้จากพืชก็ยังมีข้อจำกัดอยู่มากในเรื่องของความคงทนของสี และกระบวนการที่ได้มาของสี ซึ่งจะต้องใช้พืชในปริมาณที่มากในการสกัดสารสี ดังนั้น สารสีที่ได้จากเชื้อจุลินทรีย์ Monascus purpureus ซึ่งผลิตสารสีแดงและเหลืองได้ สามารถเพาะเลี้ยงในปริมาณที่คงที่ ผลิตสารสีที่มีคุณภาพ สารที่ได้มีความบริสุทธิ์ ไม่มีการปนเปื้อนของสารอื่น ใช้ในปริมาณที่น้อย ให้สารสีที่ชัดเจน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ทั้งยังใช้กันอย่างแพร่หลายในการผลิตอาหาร เช่น ใช้แต่งสีเนื้อสัตว์ เค้ก และเครื่องดื่ม จึงเป็นที่มาของการศึกษาในครั้งนี้นั่นเองวิธีการดำเนินงานเราใช้เศษข้าวทับทิมชุมแพจากเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นที่ได้จากการสีและขายในราคาต่ำมาเพิ่มมูลค่าโดยการนำมาหมักร่วมกับเชื้อ Monascus purpureus TISTR 3615 ด้วยอาหารเหลวในฟลักซ์จากนั้นเพิ่มปริมาณการผลิตโดยนำไปเลี้ยงในถังปฏิกรณ์ชีวภาพขนาด 5 ลิตร โดยมีการเติมเศษข้าวทับทิมชุมแพลงไป เมื่อครบระยะเวลาการเพาะเลี้ยงนำออกจากถังหมักมากรองและสกัดสารสีด้วยตัวทำละลาย จากนั้นนำไประเหยตัวทำละลายออก และนำไปทำแห้งโดยใช้การแห้งแบบแช่เยือกแข็งหรือ freeze dry จนได้เป็นสารสีโมนัสคัส ซึ่งจากการวิจัยพบว่าเมื่อหมักโมนัสคัสร่วมกับเศษข้าวทับทิมชุมแพจะได้สารสีแดงและสีเหลืองได้แก่ลูโบพังตามีน โมนัสฟลาวเอ โมนัสคลอลูบามีน โมนัสซีน และแอนคลาฟลาวิน ซึ่งสารสีที่ได้ไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์ผิวหนัง สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินได้ มีคุณสมบัติในการยับยั้งเอนไซม์ที่ทำให้เกิดริ้วรอยหรือ MMP2 และยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันแสงแดดได้ โดยมีค่า SPF เท่ากับ 15-20 สีที่ได้มีความคงตัวและให้สีแดงเข้ม สามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แต่งสีได้หลากหลาย โดยผลิตภัณฑ์ผ่านการทดสอบการระคายเคืองกับอาสาสมัคร ดังนั้น คณะผู้จัดทำจึงได้นำสารสีชีวภาพจาก Monascus หมักร่วมกับเศษข้าวและรำข้าวทับทิมชุมแพมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แต่งสีได้แก่ ผลิตภัณฑ์เจลลี่ทินที่ลดการใช้สีสังเคราะห์และใช้สารสีจากการหมัก Monascus ร่วมกับเศษข้าวและรำข้าวทับทิมชุมแพแทน ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีคุณสมบัติในการตกแต่งริมฝีปาก บำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นอวบอิ่มกันน้ำและติดทนนาน 5-8 ชั่วโมง ผลิตภัณฑ์สเปรย์เปลี่ยนสีผมที่นำสารสีจาก Monascus มาใช้แทนสีสังเคราะห์ได้ผลิตภัณฑ์สเปรย์เปลี่ยนสีผมแบบชั่วคราว ที่ช่วยจัดแต่งทรงผมสามารถล้างออกได้ง่าย ด้วยการสระผมไม่ทำให้เส้นผมเสียหายมากเท่าการย้อมสีผมแบบถาวร เหมาะสำหรับคนที่ชอบเปลี่ยนสีผมบ่อย หรืออยากเปลี่ยนสีผมเนื่องในโอกาสต่างๆ ในระยะเวลาสั้นๆ ผสานร่วมกับสมุนไพร2ชนิดคือ เทียนกิ่งและกระเมง ที่ช่วยให้สีผมติดทน และบำรุงเส้นผมไปในตัว และผลิตภัณฑ์ยาย้อมผม โดยได้นำสารสีจาก Monascus มาใช้แทนการใช้สีสังเคราะห์เช่นเดียวกัน ซึ่งได้เป็นผลิตภัณฑ์อิมัลชันเจลย้อมผมที่มีคุณสมบัติในการย้อมติดสีผม มีความคงทนบนเส้นผม ใช้สารสีที่ได้จากธรรมชาติ จึงไม่ทำลายเส้นผมแม้ย้อมผมบ่อย รวมถึงช่วยบำรุงเส้นผมให้นุ่มลื่น ชุ่มชื้นเงางาม มีน้ำหนักไม่แห้งเสียชี้ฟูขณะใช้ เป็นยังไงกันบ้าง สารสี Monascus น่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คณะผู้จัดทำด้วยนะ บ๊ายบาย